后方大角了，让每个十倍 Opera 为你疯狂，十倍的可乐，啦啦，让你爽，十倍的海浪，
เรามาเจาะลึกกันต่อไปนะครับถึงประเด็นต่อไปเนาะ
浪。
ในยุโรปเนี่ยภูมิภาคยุโรปเหนือนะครับ
七。
จะมีการเลี้ยงสัตว์อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งสัตว์ที่เขาเลี้ยงเนี่ย ก็จะมีพวกกวางเรนเดียร์นะครับ กวางเรนเดียร์เขาจะชอบภูมิอากาศทุนดรา ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์นะครับ
就是现在我
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเลี้ยงพวกโคนมนะครับ
冰箱太下一天没人阻挡，
คำถามของคุณครูก็คือคุณครูถามว่า
被是被感受凉爽，就是现
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมเนี่ย
让每个
มี
Opera
กี่เปอร์เซ็นต์ของผลผลิตสินค้าทางการเกษตรของประเทศ
让你爽，
เดนมาร์กครับ
十倍的海浪，
ประเทศเดนมาร์ก
浪浪浪，
ผลิตเกี่ยวกับ มีผลิตภัณฑ์นมเนี่ย
七七是倍量
กี่เปอร์เซ็นต์
的冰块，
ของผลผลิตสินค้าเกษตรของประเทศครับ
这音量太大像菜市场，越来越觉得有点缺氧，我不想再做
นักเรียนค้นหาคำตอบได้แล้วตอบเลยนะครับตอบเลยครับ
吧，就是现在我们是手。